ตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุยานยนต์พลังงานใหม่ที่ผลิตในจีนจำนวนหนึ่งที่ถูกขนส่งไปยังปานามาที่ท่าเรือหยานซาน ยานยนต์พลังงานใหม่เหล่านี้ถูกขนส่งโดยวิธีทางเชื่อมต่อทางเรือและทางรถไฟ คือการขนส่งโดยทางรถไฟจากอูซีมณฑลเจียงซูไปยังนครเซี่ยงไฮ้ จากนั้นจัดขึ้นสู่ตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือหยานซางไปสู่ท่าเรือจุดหมายปลายทาง นี่เป็นวิธีการใหม่สำหรับการส่งออกยานยนต์พลังงานใหม่ทางทะเล ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ มูลค่าการส่งออกของยานยนต์พลังงานใหม่ในสามเหลี่ยมแม่น้ำแยงซีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณกว่า สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ด้วยวิธีการขนส่งดังกล่าวนี้ จะช่วยประหยัดต้นทุนการขนส่ง การส่งออกยานยนต์พลังงานใหม่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นต่อไป การส่งออกยานยนต์พลังงานใหม่ผ่านการขนส่งแบบผสมผสาน ทั้งทางรถไฟและทางทะเล จะมีปริมาณมากขึ้น พร้อมช่วยประหยัดต้นทุนให้กับวิสาหกิจได้มากขึ้นเช่นกัน